สืบเนื่องจากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเข้าจับกุมนายมงคล หรืออัยการเก๊ค่ะในความผิดฐานกระทำโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จตามที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ ล่าสุดค่ะ 31 กรกฎาคม 2567 ผู้สื่อข่าวได้รายงานค่ะว่าในไลน์กลุ่มของอัยการได้มีการแชร์หนังสือรับรองที่ออ่างสเสือ 0058 ธัญบุรี ทับพิเศษ ของสำนักงานอัยการจังหวัดธัญบุรีถนนรังสิตนครนายกปทุมธานีลงนามโดยอัยการจังหวัดธัญบุรีในขณะนั้น เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2566 รับรองว่านายมงคลที่ปรึกษาอธิบดีอัยการการสอบสวน ร้อยตำรวจโทอุทัยตำแหน่งอธิบดีอัยการการสอบสวน รักษาการในตำแหน่งรองอัยการสูงสุด มีตำแหน่งเทียบเท่าข้าราชการอัยการระดับ 5 เทียบเท่าตำแหน่งผู้บริหาร ปฏิบัติราชการให้แก่ผลดี แก่สำนักงานอัยการสูงสุด เป็นผู้มีระเบียบวินัยมีคุณธรรม มีความประพฤติเรียบร้อย ช่วยเหลืองานราชการในสำนักงานอัยการสูงสุดด้วยความเรียบร้อยและสุจริต ขอรับรองว่าข้อความนี้เป็นจริงทุกประการ ดังนั้นจึงออกหนังสือรับรองตำแหน่ง และความประพฤติของนายมงคลที่ปรึกษาอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน ร้อยตำรวจโทอุทัยรักษาการในตำแหน่งรองอัยการสูงสุดให้ไว้เป็นสำคัญค่ะ นอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวยังรายงานด้วยว่าสำหรับการขอหนังสือรับรองดังกล่าวค่ะ เนื่องจากนายมงคลจะไปขอเครื่องหมายอาสายิ่งชีพของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งการจะขอได้มักเป็นข้าราชการระดับอัยการชั้น 5 ขึ้นไป และเป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทยค่ะ ทั้งนี้ค่ะหนังสือรับรองดังกล่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการกระทำโดยไม่มีอำนาจกระทำได้ เนื่องจากตำแหน่งที่ปรึกษาอัยการเป็นตำแหน่งที่ตั้งขึ้นมาเองส่วนตัวไม่สามารถเทียบเท่ากับชั้นใด ๆ ของอัยการได้เลยค่ะ และไม่มีระเบียบกฎหมายของอัยการสำหรับอัยการชั้น 5 เป็นตำแหน่งเทียบเท่าระดับอัยการจังหวัดหรืออัยการผู้เชี่ยวชาญค่ะ